สวัสดีครับผม ผมเรียวนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ Next Kaixa นะครับ
Standing by complete.
ขั้นแรกในการทำ Next Kaixa นะฮะ 1 เราต้องมีไคสะเลเวล 80 นะครับ ก็คือไคสะร่างแรกเลยธรรมดา เลเวล 80 2 เราต้องมี Smart Serum นะครับ 12 อัน 3 เราต้องมี Smart Data 32 อันนะครับ แล้วก็ผมจะพาไปดูวิธีการรับ Next Kaixa นะครับ นี่ฮะ NPC ที่เอาไว้รับ Next Kaixa ก็อยู่ตรงนี้ฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะได้ Next Kaixa มานั้น เราต้องได้ทำ Next Fight ก่อนนะครับ ถึงจะได้ Next Kaixa มา Next Fight ผมก็สอนเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะ ก็ไปดูกันได้นะฮะ แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าก็จะมาสอนวิธีการทำมิวนะครับ ไว้เจอกันใหม่ฮะ บาย